สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับวันนี้เรายังคงลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสงขลานะครับหลังจากที่ฝนถล่มรอบสองมาตั้งแต่วันที่สามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาทำให้ขณะนี้มีน้ำท่วมในหลายพื้นที่ครับโดยล่าสุดน้ำป่าจากเขาวังพาได้ไหลเข้าท่วมในพื้นที่ตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่ซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำด่านแรกน้ำได้ไหลเข้าท่วมในพื้นที่หมู่สองและหมู่สิบบ้านเรือนที่อยู่ริมคลองและที่เป็นทางน้ำไหลผ่านถูกน้ำท่วมและหลายหลังจมน้ำเลยครับเส้นทางลัดจากบ้านกลางที่จะไปออกสนามบิน ถูกน้ำท่วมนอกจากนี้น้ำยังท่วมโรงเรียนวัดม่วงค่อมจนต้องปิดเรียนชั่วคราวรวมถึงวัดม่วงค่อมก็ถูกน้ำท่วมเช่นกันนอกจากนี้ยังมีสวนยางพาราและเลือกสวนไรนาก็ถูกน้ำท่วมขังชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มครับต้องขนย้ายรถยนต์และรถจักรยานยนต์ขึ้นมาฝากไว้ที่บ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่บนที่สูงซึ่งน้ำท่วมไม่ถึงครับโดยน้ำจากเขาวังพาได้ไหลเข้าท่วมมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับแต่ในตอนเช้าที่เราไปขณะนี้ระดับน้ำเริ่มทรงตัวและเริ่มลดลงส่วนภาพรวมของสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสงขลาครับทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลารายงานว่ามีน้ำท่วมในสิบอำเภอประกอบด้วยอำเภอเมืองสิงหนครรัตภูมิควนเนียงหาดใหญ่จะนะกระแสสินระโนดสะเดาและอำเภอคลองหอยโข่งในจำนวนนี้ครับทางจังหวัดสงขลาได้ประกาศให้เป็นเขตพื้นที่ประสบ สาธารณภัยและเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินแล้วห้าอำเภอประกอบด้วยอำเภอเมืองสิงหนครรัตภูมิควนเนียงหาดใหญ่แต่ยังไม่มีรายงานของผู้เสียชีวิตครับและนี่ก็คือภาพสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ตำบลทุ่งตำเสาทั้งหมดครับที่ทีมงานตัวพ่อและไทยสงขลาเราลงพื้นที่ติดตามมาให้ได้ชมกันครับ
อ่าข้ามเรื่องเรื่องมาทุกต่างไว้อยู่ อย่างนี้ด้วยตรงนี้ เขาประกาศกันอย่างนี้ เดี๋ยวตุ้ย เรียกเราห้องเครื่อง
ไปเลย
ว่าใกล้กันนี่ตัวนี่มันอยู่ด้านล่าง เลย
ผม
โอ้เนี่ยจ้า
ไม่รู้ไหมเล่าเลย
ได้อยู่แถวนะ หลดบ้านได้ไหมปรือนิดๆหน่อยๆ
ไม่ดูแล้ว ของเราอยู่หน้าตัวว่าง ข้าวหมากไม้อย่าวิดมันก็ตายเดี๋ยวมันซึมก็ไปลาวก็ไปทางนู้นมั้งไงน้อง แต่ผ่อนโรงเรียนไปนู้นท่วมยังยังในเรื่องนู้น
นักเลย
เอาเด็กขึ้นเด็กก็ทักตัวเขาให้นางมาเลย เพราะว่าวิ่งไม่หัวควันมันก็จะตกทักตัวพื้นพื้น
กลับบ้านไหมพี่ ก้าวเหรอ